มาครับคุณผู้ชมใครกำลังมองหาฮะยาริสตัวท็อปสุดครับ คันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตู สีเทาดำสีหายากด้วย และได้ตัวท็อปสุดครับ 1.2 Sport Premium ราคาโคตรถูกปกติผมขาย 440,000 450,000 วันนี้เอาไปเลยครับ 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 ออปชั่นฟังก์ชันแบบจัดเต็ม โครงสร้างรถเนี่ย เดี๋ยวผมไล่ให้ดูภายในคลิปนะครับ นี่ดูนะ lane sensor นะครับแจ้งเตือนการแจ้งเตือนก่อนการชน แจ้งเตือนการออกนอกเลน มีครบถ้วนหมดเลยสำหรับตัวท็อปสุด 1.2 Sport Premium หาโคตรยาก และผ่อนอยู่แค่ 7,100 เท่านั้นราคาโคตรแบ่งปัน 419,000 จากปกติเนี่ย 440,000 450,000 และประหยัดไปจากป้ายแดง 270,000 ถ้าสนใจอยู่ตามไปดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจยาริสมือ2นะฮะทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิวยาริสมือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มาให้คุณผู้ชมดู1คันนะฮะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย สิ่งที่รถที่คุณผู้ชมกำลังเห็นคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับ เพิ่งรับเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรทั้งสิ้นนะครับ ยังไม่ได้ล้างขัดสีฉวีวรรณอะไรเลย มาเดิมๆสภาพแบบนี้เลย เงาวับสีสันสวยงามแบบนี้ คุณผู้ชมครับห้ามพลาดเด็ดขาดคลิปนี้ เดี๋ยวตามไปดูต่อให้จบ ถ้าคุณผู้ชมชอบยาริสตัวท็อปสุดที่เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะ ป้ายแดงเนี่ย 680,000นะคุณผู้ชม ป้ายแดงอยู่ 680,000นะครับ แล้ววันนี้คันนี้โคตรถูกผมบอกได้เลย เป็นยาริส 1.2 Sport Premium ปี 2021 ครับคุณผู้ชม ราคาเพชรยนต์ต้องขายอยู่ที่ 419,000 บาท คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมย้อนคลิปผมไปดูนะ พวก Sport Premium ทั้งหลายนะครับ ผมจะขายอยู่ประมาณ 445,000 459,000 นะ จะอยู่ราคา rate นี้หมดเลย วันนี้มาได้มาโคตรถูก จัดไปครับ 419,000 บาท ได้ตัวท็อปสุดไปใช้นะครับ ราคาเดียวกันกับพวกตัวสปอร์ตตัวรองท็อปเลยนะฮะ แต่ได้ตัวท็อปวันนี้นะครับ ผ่อน 7,100 คุณผู้ชมครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ยาริส 1.2 Sport Premium ปี 2021 ฮะ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 โล ถามว่าเยอะไหม รถ 3 ปีครับ คุณผู้ชม ไมล์ 60,000 เฉลี่ยการใช้งานปีละ 20,000 โลนะ ถือว่าเป็นการใช้งานปกติทั่วไปเลยนะครับ ก็ขับไปกลับบ้านที่ทำงานนะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างตามโอกาสนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าส่วนตัวผมเองนะครับ ผมก็ใช้อยู่เดือนละประมาณ 1,500 ถึง 1,800 โล พอครบปีก็อยู่ประมาณ 20,000 โลเหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้งานปกติเลยขับไปกลับที่ทำงานเพชรยนต์กับที่บ้านนะ แล้วก็ไปกินข้าวบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นการใช้งานปกติทั่วไปเลย แต่เราได้ราคานี้ตัว Sport Premium 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 นะ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับ 2.79% นะครับสำหรับลูกค้านะที่เป็นกลุ่มข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมนะครับ เอา rate ดอกเบี้ยพิเศษไปใช้เลย 2.79% เท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,100 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโครงสร้างรถต่างๆนะ ผมแงะผมแกะเลาะสเปคให้ดูหมดเลยทั้งคันนะครับว่าเดิมแท้ขนาดไหนสวยมากอย่าพลาดเด็ดขาดตามไปดูฮะด้านหน้าก่อนเลยอันดับแรกนะครับอ๋อแล้วก็แจ้งพี่ๆด้วยนะพี่ๆที่ดูคลิปอยู่นะครับแล้วอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลนะครับอยากได้ไหมอยากได้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดให้ ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับจะอยู่เหนือสุดเชียงราย หรือจะอยู่ใต้สุดสุราษฎร์อะไรก็แล้วแต่จัดได้หมดนะครับยะลงยะลานะจัดมานะฮะผมมีบริการฝากเซ็นถึงที่นะครับตรงนี้บอกกันไป ตรงนี้ก่อนเลยนะเดี๋ยวเผื่อว่าพี่ๆมองว่ามันไกลอะคุณบิวนะผมจะมายังไงอะไรยังไงไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปเซ็นให้ถึงที่นะครับ มาดูกันด้านหน้าสีผิวพรรณเป็นไงฮะพอสะท้อนกับแสงแล้วเราจะเห็นความเงาของตัวรถ เราจะเห็นริ้วรอยของตัวรถชัดมากนะครับเดิมๆมาแบบนี้เลยไฟหน้าเป็น Full LED ครับมี Daytime Running Light ด้านล่างที่ผมเปิดไฟให้ดูเนี่ย เขาเรียกว่า Daytime Running Light นะครับเป็น LED แบบ Line Guiding นะไฟหน้าเป็น Full LED แล้วมีอย่างเดียวที่ไม่เป็น LED ก็คือหลอดฮาโลเจนที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นหลอดฮาโลเจนที่เหลือเป็น LED หมดเลยแม้กระทั่งไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกก็เป็น LED เหมือนกัน แบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะ 419,000 โคตรถูกนะครับผ่อนอยู่ 7,100 นะรีบโทรมานะคุณผู้ชมเบอร์โทรหน้าคลิป 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องทะเบียนสวยคุณผู้ชมทะเบียนเนี่ยเอาทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ920 กรุงเทพมหานครนะฮะเอาทะเบียนนี้ไปเลยต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะครับพี่เอาไปเปลี่ยนเองได้ถ้าพี่อยากใช้ทะเบียนต่างจังทะเบียนจังหวัดพี่นะครับแต่ถ้าพี่ไม่ซีเรียสกรุงเทพเนี่ยวิ่งได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับตรงนี้เคลียร์กันไปนะสีผิวพรรณรอบคันสวยงามเหลี่ยมสันตัวรถฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีแบบรอยกระทงกระเทาะอะไรเลยนะถือว่ามาสวยนะครับ แก้มกับกันชนนะครับแนบสนิทติดกันดีรอยตะเข็บฝั่งนี้เรียบร้อยเคลียร์ไปนะครับวนมาฝั่งขวากันนิดนึงในราคา 419,000 พี่ๆได้รถตัวท็อปสุดไปใช้ผมมองว่าโคตรจะคุ้มนะโคตรจะคุ้มคันนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีนะครับถ้าสนใจรีบติดต่อมา 419,000 ไม่ได้มีกันบ่อยๆผมกล้าบอกแค่นี้นะครับราคาแบ่งปันนะต่อนะครับดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นน้ำเบรกนะฮะระบบเบรกเป็น ABS นะครับเสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD ขึ้นลงทางลาดชันมีให้แล้วนะสำหรับยาริสตัวท็อปสุดนะครับจริงๆแล้วมันมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแหละ ระบบขึ้นลงทางลาดชันนะครับ HAC นะช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Traction Control การลื่นการถลายมีให้ครบหมดเลยแล้วก็ตัวท็อปนะผมลืมแจ้งไปเดี๋ยวมาไล่ที่ล้อใหม่ ตัวท็อปสุดนะครับโลโก้ด้านหน้านะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์กะระยะนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนะไอตัวเนี้ยฝังเซ็นเซอร์ไว้นะครับก็จะมีปุ่มกดปิดเปิดอยู่ในรถเดี๋ยวพาไปดูที่ออปชั่นฟังก์ชันอีกทีหนึ่งภายในรถนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่โลโก้ธรรมดาเป็นเรดาร์เป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะว่าเราเนี่ยขับรถไปใกล้คันหน้าแล้วมันก็จะแจ้งเตือนเรานะครับตรงนี้ก็เป็นออปชั่นเสริมจาก ตัวท็อปสุด Sport Premium นั่นเองนะครับล้อแม็กครับ two-tone ปัดเงารมดำขออภัย two-tone ปัดเงาจากโรงงานครับ ยางรับมาเป็น Dunlop นะ Enslave นะครับ EC 300 Plus นะครับดอกยางร่องยางนะครับผมมองว่าดอกยางเนี่ยไม่ค่อยโอเคแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ตรงนี้ก็จบไปนะครับในเรื่องของยางไม่พูดถึงนะครับดูที่เบ้าโช้คซุ้มล้อ นะเบ้าโช้คนะครับ mark สีโรงงานนะไอ้ขาวๆตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า mark สีโรงงาน <coughs> ขออภัยคุณผู้ชม mark สีโรงงานนะครับก็มีติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเอ่ยนะครับรอยตัวตะเข็บเม็ดอาร์คเอ่ยเดิมๆหมดเลยนะครับก็รถอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเพิ่งเข้ามาผมยังไม่ได้ล้างอะไรทั้งสิ้นมันจะมีฟงมีฝุ่นอยู่บ้างให้ดูสภาพสดๆแรกรับนะครับเดิมๆแบบนี้เลยเหลี่ยมสันตัวรถเป็นไงคุณผู้ชมคมชัดเห็นไหมฮะพอโดนไฟแล้วปุ๊บมองเห็นชัดเจนเลยว่าสีมีริ้วมีรอยมีดองมีด่างอะไรหรือเปล่าชัดเจนแบบนี้นี่คือรถสภาพเดิมๆเกรด A ฮะกระจกมองข้างมาเป็นปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวให้ในตัวได้มาเป็นสีดำนะครับคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาหมดเลยทั้ง4มุมประตูนะฮะกระจกด้านหน้าเดิมแท้โตโยต้าของศูนย์เลยนะครับเดิมแท้โตโยต้านะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับหลังคาตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนหลังคาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่ใช่ black roof ไม่ใช่ black top นะครับ เป็นหลังคาสีเทาดำนะครับยาริสสีเทาดำเนี่ยมีใครหลายคนตามหาอยู่เยอะนะครับแล้วอยากได้เป็นตัว Sport Premium วันนี้จัดให้จริงๆคันนี้คุ้มตรงที่ว่าราคา 419,000 เนี่ยปกติเราขายแค่ตัวสปอร์ตนะครับแต่วันนี้เราได้ Sport Premium ไปใช้คุ้มมากนะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานมี auto alarm สัญญาณการขโมยให้นะครับ ดูภายในกันนิดนึงในขณะที่ผมยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้สปาอะไรนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูสิสีอะไรต่างๆนะครับผิวพรรณต่างๆของคอนโซลนะครับ ใหม่กริบ นะคุณผู้ชมเจ้าของเดิมดูแลรถดีนะครับพวงมาลัยนะเบาะเนี่ยเบาะตรงนี้เดี๋ยวผมสปาให้นะครับเพราะว่าเบาะคนขับที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องปีกเบาะตรงนี้เวลาเราขึ้นลงนะเวลาเนี่ยเปรียบเทียบฝั่งนี้แล้วกันฝั่งนี้มันเป็นคนนั่งมันไม่ค่อยได้ใช้ฝั่งคนขับมันขึ้นลงบ่อยนะฮะมันก็จะเป็นรอยยับอย่างอันเนี้ยเวลาเราขึ้นลงปุ๊บตูดเราโดนมันก็จะบี้บี้บี้ยับไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นรอยแบบนั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยผมสปาให้ใหม่ผมดึงผมหนุนให้ใหม่นะครับตรงนี้ไม่ได้ขายตามสภาพผมขายรถที่ปรับสภาพแล้วใครดูคลิปผมอยู่บ่อยๆทราบดีนะครับใครยังไม่กดติดตามครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้อ่ะหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่เคยขยับโครงสร้างนะฮะไล่ลงมาแผ่นเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปี 2021 แท้ๆนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับอะไรเลยสวยงามคุณผู้ชมคันนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรให้ดู เป็นไงคุณผู้ชมคมชัดลึกนะครับนี่ คมๆกลมๆแบบนี้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะประตูเดิมๆสวยมากคุณผู้ชม 419,000 นะครับปกติขายอยู่ 440,000 450,000 นะตัว Sport Premium นะไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปเช็คราคาในตลาดดูก็ได้เอานะครับลองไปเช็คในราคาตลาดดูเลย search ไปเลยใน Google นะ Yaris 1.2 Sport Premium ปี 2021 ราคามือ 2 เดี๋ยวขึ้นมาเลยว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะ 419,000 เป็นราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากนะครับไม่อยากให้ใครพลาดที่กำลังมองหายาริสแฮชแบ็ก5ประตูไว้ใช้อยู่นะครับไม่อยากให้พลาดตัว Sport Premium แล้วดูด้านหลังคุณผู้ชมสวยไหมดูด้านหลังครับเล็กกระทัดรัดเบาะหลังปรับพับ 60-40 ได้นะครับไฟท้ายเป็น LED แบบ Line Guiding ทะเบียนก็สวยนะสเกิร์ต diffuser ด้านล่างมีให้แบบนี้นะครับพร้อมกับไฟทับทิมโตๆนะเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดเวลาถอยนะครับแจ้งเตือนด้วยเวลาถอยมีเสียงสัญญาณให้แล้วก็พร้อมกับกล้องถอยที่สามารถดูได้จากจอในหน้ารถนะครับตรงนี้ครบๆเลยกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังมีให้นะครับใครจะวิ่งอยู่ข้างหลังนะอะไรก็แล้วแต่มีให้ในเรื่องของตัว กล้องบันทึกด้านหลังนะครับไฟเบรกดวงที่3เป็น LED นะเสาอากาศแบบขี้ปลาฉลาม shark fin ครบๆแบบนี้คุณผู้ชมในราคา 419,000 ป้ายแดงเนี่ยคุณผู้ชม 680,000 รู้สึกจะเป็น 689,000 คุณผู้ชมประหยัดเงินมา 270,000 ที่จะไปออกป้ายแดงนะตัว Sport Premium นะครับ save เงินมา 270,000 คุณผู้ชมรถปี 21 รถแค่3 ปีนะครับตัดสินใจได้ผมเชื่อแล้วดูด้านหลังดูด้านหลังคุณผู้ชมไอ้แผ่นเนี่ยจากของโตโยต้าเนี่ยยังไม่เอาออกเลยแผ่นพลาสติกนะฮะอ่ะโครงสร้างต่อ หัวน็อตครับฝากระโปรงด้านหลังนะฝาท้ายไม่เคยขยับนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนั่นเดิมๆหมดเลยนี่นะครับงดงามมากคุณผู้ชมเพิ่มเติมคือฝุ่นอย่างเดียวเพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างรถเข้ามาใหม่นะเพิ่มเติมคือฝุ่นอย่างเดียวสวยมากคุณผู้ชมอยากให้ดูให้จบนะครับดูถึงตอนนี้แล้วก็ดูต่อให้จบนะเดี๋ยวผมไปไล่โครงสร้างฝั่งขวาต่อแล้วก็ไปไล่ในเรื่องของเนี่ยไฟท้ายเดิมๆไทยโคยโตะนะครับสองฝั่งเลยไปไล่ในเรื่องของออปชั่นแล้วก็หน้าห้องเครื่องตัวรถกันด้วยว่าสภาพหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงเดิมไม่เดิมดูยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับทีนี้ด้านหลังดูยังไงเปิดแผ่นท้ายขึ้นมาครับแผ่นเพจขออภัยเขาเรียกว่าแผ่นแดมนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนรอยซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ลากยาวไปจนสุดเส้นแบบนี้นะครับเสร็จดูยังไงต่อ หลุมนะฮะหลุมยางอะไหล่ไอชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เนี่ยมันจะไม่ใช่ยางอะไหล่นะคุณผู้ชมมันจะเป็นชุดเครื่องมือปะยางฉุกเฉินนะครับสำหรับตัว รถยาริสที่เป็นอีโคคาร์นะครับ เปิดนี่ขึ้นมานะฮะแล้วดูนี่นะครับซีลนะครับรอยซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ลากยาวทั้งเส้นคุณผู้ชมงดงามนะครับบอกได้คำเดียวว่าคุ้มในราคา 419,000 นะไม่ 60,000 ไม่ถือว่ากลางๆนะคุณผู้ชมรถ3ปีก็ปีละ 20,000 เนี่ยถือว่าไม่เยอะนะถ้านับกันจริงๆนะครับถือว่าไม่เยอะแลกกับราคาที่มันถูกแบบนี้ 419,000 แล้วเอาตัวท็อปสุดไปขับโอ้โหบอกได้อย่างเดียวว่า คุ้มค่าคุ้มราคา ทะเบียนก็สวย จะไปถอดทะเบียนขายก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ เดิมจัดๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อด้านขวานะฮะเนี่ยตะคงตะเข็บเดิมหมดเลยเนี่ยกระชนท้ายเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างตามธรรมชาติเนาะเดี๋ยวผมล้างขัดสีให้กันอีกรอบหนึ่งกระจกเดิมแท้โตโยต้ากระจกเดิมแท้โตโยต้า ทุกบานนะครับงดงามมากนี่ดูยังไงต่อเดิมไม่เดิมเปิดออกมาปุ๊บนี่ล้อคีบระบบโรงงานนะครับเม็ดอาร์คไล่เรียงไปเลยสวยๆกาให้แกะแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะฮะงดงามมากคุณผู้ชม ใครที่กำลังหายาริสตัว 5 ประตูเนี่ยหาตัวท็อปสุดไว้ใช้นะครับเนี่ยรถเดิมๆคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ 419,000 นะป้ายแดงอยู่ 689,000 นะฮะราคาตลาดปกติเนี่ยผมขายอยู่ที่ 449,000 459,000 แต่วันนี้คุณผู้ชมได้ในราคานี้ ผมมองอย่างเดียวเลยครับว่าใครพลาดไปเสียดายแน่นอนราคานี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีอยู่อีกคันหนึ่งในสต็อกนะ 449,000 นะครับคันก็ราคาต่างกัน 30,000 อ่ะคุณผู้ชมไม่มีเหตุผลอะไรที่จะซื้อรถที่ถูกกว่าในสภาพที่รถมันสวยเหมือนกัน ถ้าได้มาถูกเราขายถูกครับเราไม่เก็งกำไรเยอะนะครับนี่คือเพชรยนต์นะฮะ นี่ดูต่อ ประตูฮะฝั่งขวาฮะเป็นไงฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆกลมๆคมๆเดี๋ยวผมปิดไฟหน้าก่อนโอเคเสียงมันแจ้งเตือนดัง นะครับเดิมๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อน6ขออภัย 7,100 นะฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 สนใจรีบติดต่อมาครับเบอร์โทรหน้าคลิปเลย 0855366287 นะฮะเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเองเลยนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์อะไรทั้งนั้นนะครับโทรติดผมรับสายโดยตรงผมคุยเอง เบอร์ไลน์เป็นเบอร์ไลน์ได้เหมือนกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ก็ไลน์ของผมเองเลยนะครับไม่ได้มีแอดมินตอบให้ผมตอบเองนะครับถ้าสนใจนะซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับบิววีออสมือ2บิวเวลิสมือ2ทั้งหลายนะครับก็ติดต่อมาได้โดยตรงนะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเดิมๆหมดทุกจุดนะฮะพวงมาลัยครับเป็น EPS Power ไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัย Power เรียบร้อยแล้ว Airbag 7 ใบรอบคันสำหรับยาริสตัว โฉมแฮชแบ็กหรือว่าโฉม ATIV นะครับโฉมเนี้ย Airbag 7 ใบคุณผู้ชมระบบความปลอดภัยแบบแน่นเอียด Airbag เท่ากับ Toyota Camry เลยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction 2ฝั่งเลย แบบนี้ตัวท็อปสุดครับปุ่ม Push Start นะครับ Traction Control ฮะการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Auto Start Stop System นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วระบบตัดเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับแจ้งเตือนการออกนอกเลนมีมาให้เหมือนกันนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนมีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวท็อปสุด Sport Premium ปี 2021 คันนี้ 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 เท่านั้นเองนะครับกุญแจ keyless นะครับนี่อ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องดูกันนิดหนึ่งเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ครับ ทีเดียวพอ ชิวๆเครื่องยนต์ฟิตสตาร์ทติดง่าย Airbag 7 ใบนะครับหน้าจอนะฮะ MID เป็นหน้าจอมาตรวัดเป็นเรือนแสง Optron นะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็น MID ด้วยนะสวยๆแบบนี้นะครับก็จะบอกเลขไมล์บอกทริปบอกอะไรต่างๆได้จากตรงนี้เลขไมล์ 60,000 กับอีกหลักร้อยโลคุณผู้ชม 60,000 กับอีก100 โลเครื่องเสียง เพลงเพราะเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ปกติ โอเคนะคุณผู้ชมเคลียร์ขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์มาดูต่อที่หน้าจอดีกว่านะครับหน้าจอครับจอแสดงผลนะเป็น จอนะครับที่ รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดแล้วตอนนี้นะครับนี่ Bluetooth Apple CarPlay Android Auto Smart Device Link นะฮะ USB ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีสำหรับรถปัจจุบันนี้มีจอให้มีอะไรให้นะแล้วก็มีกล้องถอยให้แบบนี้ นะครับตรงนี้แสงเนี่ยมันอาจจะ ผ่านกล้องเนี่ยมันอาจจะมองแบบไม่ชัดนิดนึงไม่เป็นไรนะแต่ผ่านสายตาผมเนี่ยคือชัดแจ๋วเลยนะครับกระจกมองหลังตัดแสงได้นะครับออโต้นะกระจก มองหลังเนี่ยตัดแสงได้นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยตัวนี้เป็น lane sensor นะครับก็จะตรวจจับในเรื่องของการรถออกนอกเลนแล้วก็ตรวจจับน้ำฝนนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกมามันปีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับมีให้ครบถ้วนหมดเลยแอร์ด้านล่างเป็นแอร์ออโต้ นะครับ แอร์ออโต้เรียบร้อยหมดแล้วเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed ครบคุณผู้ชมครับออปชั่นแบบจัดเต็มแอร์แบ็กรอบคัน7ใบคุณผู้ชมจะไปหาที่ไหนรถสเปคนี้นะเบาะหลังก็พับได้เดี๋ยวพับโชว์เลย นะฮะดูกันให้จบดูกันให้ยาวๆดูแล้วตัดสินใจได้นะครับเบาะหลังก็พับนอนได้แบบนี้อีกพับได้2ฝั่งนะเวลาเราจะเก็บจักรยานเอ่ยจะเก็บคันเบ็ดเอ่ยได้หมดเลยนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวสเปคออปชั่นภายในของตัวYaris 1.2 Sport Premium ที่เป็นตัว Hatchback 5 ประตูนะครับจริงๆตัว AT หรือว่าตัว Hatchback เนี่ยสเปคเหมือนกันแหละคุณผู้ชมมันต่างกันแค่ขนาดของตัวรถนะครับในเรื่องของตัวที่เป็นโฉมปี 21 นะก็สเปคนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถแล้วก็ห้องเครื่องกันครับเชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับนี่เครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะสำหรับตัวปี 21 นะครับ Dual VVTiE ครับรหัสเครื่องยนต์เป็น 3NRFKE ฮะ92 แรงม้า ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็น 86 แรงม้า ทุกวันนี้นะครับเป็น 92 แรงม้า และตัวล่าสุดปี 24 นะปี 23 24 นะครับจะเป็น 94 แรงม้าด้วยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวปี 21 จะเป็น 92 แรงม้า 3NRFKE ครับ 4 สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,200 cc 1.2 ลิตร เบนซินได้ E85 ได้นะแต่ทุกวันนี้ไม่มีใครเติมแล้ว E85 นะครับก็เติม 95 กันหมดแล้วนะครับเพราะว่าถนอมเครื่องด้วย สภาพห้องเครื่องโครงสร้างหน้าตัวรถเนียนกริบนะผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดห้องเครื่อง แต่คือแห้งสนิทแบบนี้ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมเอาซูมให้ดูนะครับซูมให้ดูให้เห็นจะ ซื้อขายกับผมนะครับซื้อกันด้วยความสบายใจ ซื้อกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ มีอะไรตรงไหนผมบอกมี ไม่มีคือซื้อได้นะครับตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก 274 จุดนะครับตรงนี้ก็คือการันตีการชนหนักถึงความจมน้ำให้เลยนะครับเบ้าโช้คฮะเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับดูครับตะเข็บเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะสติ๊กเกอร์มอกหัวน็อตแก้ม หัวน็อตคานทั้งหลายนะครับไม่เคยขยับเลย หัวน็อตตัวในนะครับหัวน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชมนี่ คมๆฝากระโปรงไม่เคยขยับหัวน็อตนะครับตาปั๊มโตโยต้าเดิมแท้นะครับของศูนย์มาหมดเลย คานด้านหน้าเดิมๆแบบนี้ไม่คดไม่งอนะไล่มาที่ไฟหน้าครับไทยโคอิโตะเดิมแท้จากป้ายแดงฝั่งนี้ มีแต่ฝุ่นอย่างเดียวนะครับไทยโคอิโตะครับคานเดิมๆคานหน้านะครับคานซับแรงกระแทกด้านในทั้งหลาย เดิมๆหมดเลยนะครับนี่หัวน็อตไม่เคยขยับเพิ่มเติมคือฝุ่นนะครับเดิมทั้งคันเบ้าโช้คฮะตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่เคยขยับนะแผงกันความร้อนสวยๆแบบนี้ นะครับสติกเกอร์มอกสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศอยู่ครบถ้วน Yaris Sport Premium คุณผู้ชม 1.2 Sport Premium เป็นตัวแฮชแบ็ก 419,000 นะครับจากปกติราคาผมขายอยู่ 449,000 ขึ้นไปอ่ะนะวันนี้ 419,000 นะเอาตัวปี 21 ไปใช้ตัวท็อปสุดไมล์ 60,000 นะครับรถมือเดียวนะฮะรถมือเดียวรถบ้านแท้มือเดียวเลยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 ใครสนใจนะฮะเดี๋ยวสรุปกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้นะครับสีเทาดำเป็นสีที่หายาก Yaris Hatchback 1.2 Sport Premium ปี 2021 เลขไมล์ 60,000 กับอีก 180 โลนะฮะกับราคาที่ขายอยู่เพียง 419,000 บาท พี่ๆประหยัดจากป้ายแดงเนี่ย 270,000 นะครับประหยัดจากป้ายแดง 270,000 นะฟังไม่ผิดประหยัดจากป้ายแดง 270,000 เอารถสภาพแบบนี้ไปใช้เอาตัว Sport Premium ไปใช้ในราคา 419,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,100 นะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้บริการฝากเซ็นถึงที่ต่างจังหวัดเหนือใต้สุดได้หมดทุกที่นะครับก็ฝากคุณผู้ชมมาด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับใครสนใจติดต่อมาเบอร์โทรด้านล่าง 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบิวยาริสมือ2ให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่มาจากช่องบิววีออสมือ2นะครับก็ฝากกดติดตามบิวยาริสมือ2ให้ด้วยนะครับเพราะว่าก็ผมรีวิวเหมือนกันนี่แหละแค่แยกช่องออกมาให้มันเป็นยาริสนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ